ลำพูนนะครับ โดยจังหวัดลำพูนมีการปล่อยปลาลงสู่แหล่งน้ำครับ เนื่องในวันประมงแห่งชาติ เป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ครับ ที่อ่างเก็บน้ำสถานีพัฒนาที่ดินลำพูนบ้านจำขี้มดหมู่สองตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนชาวจังหวัดลำพูนร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติซึ่งจัดขึ้นโดยประมงจังหวัดลำพูนนำพันธุ์ปลาตะเพียนขาวปลายี่สกปลานิลและปลาบึกจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสิบเก้า ตัวปล่อยลงสู่อ่างเก็บน้ำเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำให้แหล่งน้ำมีความอุดมสมบูรณ์นอกจากนั้นได้ขอความร่วมมือประชาชนงดจับสัตว์น้ำทุกชนิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปีซึ่งเป็นช่วงที่สัตว์น้ำเริ่มมีการวางไข่ป้องกันการจับสัตว์น้ำในฤดูวางไข่ไปรับประทานนะครับให้สัตว์น้ำมีโอกาสขยายพันธุ์เป็นแหล่งอาหารของประชาชนและลูกหลานให้มีแหล่งโปรตีนไว้บริโภคอย่างไม่เดือดร้อนนั่นเองครับ